สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพาทุกคนให้มารู้จักวิธีการทำปุ๋ยเปลือกไข่ วัตถุดิบที่ใช้มีเพียง 3 อย่างเท่านั้นนะคะ สำหรับส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ได้แก่ 1. เปลือกไข่ตากแห้ง ครั้งนี้เราใช้ประมาณ 80 ฟองค่ะ 2. เกลือ และ 3. ผงชูรสค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะนำเปลือกไข่ของเราไปโขลกให้แหลกละเอียดนะคะ หรือใครจะใช้วิธีการใช้มือขยำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมเกลือประมาณ 1 ช้อนแกง ตามมาด้วยผงชูรสประมาณ 2 ช้อนแกงค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนในการทำปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ซึ่งมีวิธีการทำง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนสามารถทำกันได้นะคะ เปลือกไข่เนี่ยก่อนที่เราจะนำมาทำปุ๋ยนะคะ เราควรจะตากแดดประมาณ 2-3 วันให้แห้งนะคะ ในตัวเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงดิน บำรุงลำต้น เสริมสร้างธาตุอาหาร ป้องกันหนอน ป้องกันแมลง และยังช่วยปรับสภาพดินก่อนปลูกได้ด้วยค่ะ ส่วนเกลือนะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรง และรสชาติที่ดีให้แก่พืชของเราค่ะ ผงชูรสมีกรดอะมิโน ทำให้รากดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยให้พืชผักของเรามีใบที่เขียวสวย และก็น่ากินอีกด้วยค่ะ สำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ เราจะนำไปโรยรอบโคนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือพืชผักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการช่วยบำรุงราก บำรุงลำต้นไปจนถึงใบเลยนะคะ หรือใครจะนำไปใช้ผสมกับดินในการเตรียมแปลงปลูกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ